หก สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ น้องหมา มาลงมนถูกลูกกาช่วยเนาะ ส่วนยายก็ ถูกก้าอยู่นะครับ เอฟ ซี ก้านี่ถกหลกง่ายง่าย
ลูกน้อยก็ดูหุ่นภูเขา
นี่ครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ง่าย
โต๊ะเอาอย่างดี
ผมจะลุก
แม่เมืองเป็นพันเงินพุ่นน่ะเนาะแบบนี้เถอะ
ดู
เห็นไหมเอฟซี
ผมก็ได้เวียกเอ็ด
ไม่เตะ ไม่ต้องเตะไม่ต้องตีมันนะครับ เอฟ ซี ข้าวนี่ทอกาเนี่ย
โอ้ยกำมันเลยโต๊ะอย่างเดียว เฮ้ยมันเหงาอยู่
เตะไอ้ตี ทั้งเตะทั้งตีนี่มันจะเหงา
ทั้งเตะทั้งตี ใช้มือเตะอย่างเดียว
นี่ครับ
มีเตะเด้อกานี่นะ
ถอนง่ายเนาะ
โต๊ะเอาอย่างเดียวเลยนี่
ถอนถอนขึ้นแล้วก็
<laughs>
ตองให้เสมอกันแล้วก็ วางไว้รอมัดเลย ง่ายนะครับ เอฟ ซี
รูปหลายๆเอาเลยก็ มันจะเบิด
ครับ ถอนง่ายทุกปีเนาะก้านี่ ผมว่าเอฟ ซี จะไปหว่านหว่านก้านะจะไปหว่านหางนะครับ เอฟ ซี หว่านทีทีมันจะ ถอนง่ายเนาะ ถ้าผมลงไปถอนนี่ ไม่นานก็หมด ถอนง่ายเนาะ
เดี๋ยวจะดูมันเอาเงินเดือกำก็ได้
เห็นไหม เห็นไหมครับ เอฟ ซี
ถ้าไอ้กินซิมันก็กระเทือนชินะ มึงแม่นี่ปวดปวดมึงนี่
เอฟ ซี ลงมาถอนด้วยนะ นี่ครับ เห็นไหม ผมว่าแล้วถอนง่าย อย่าไปหว่านหางนะครับ เอฟ ซี นะ ถ้าหว่านหางเนี่ย มันจะถอนยาก
มันหายเยอะ
นะครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี
ลกแล้วก็ได้ หลายเฮาหลายเฮายันมันพงปรับหน้าไม่ทันแล้วไถหน้าไม่ทันแล้ว มันโดนนั้นมันสูง เดี๋ยว อีดินไปนี่แล้วอ่ะ
นี่ครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี จับมาเป็นร้อยดึงมาเป็นร้อยเลยนะครับ เอฟ ซี นี่
มัดหางถอนขึ้นก็ได้เนี่ยนี่
นี่ครับ ง่ายเนาะ ดู จับมาทีละสามสิบ ดึงขึ้นทีละสามสิบ
น่าเปิดสามสิบ
นี่ครับ
เห็นเพื่อน
ถ้าเอฟ ซี อยากถอน ถ้า เอฟ ซี ท่านใด ทำนานะครับ เอฟ ซี ผมขอแนะนำหว่านกล้า อย่าหว่านหางนะครับ เอฟ ซี หว่านทีจะถอนง่าย กล้าข้าว เตี้ย ข้าวเตี้ยพันธุ์ใหม่ ข้าวเหนียวอุบลนะครับเอฟ
พ่อมาแมวคืออะไรจะบอก
ซี
อืม เอ็ดเดียวเก่าแค่นี้
นี่ครับ เอฟซี มัดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้เนาะ
<laughs> ง่ายดี
ให้มัน
ชื้นไว้
กลัวมันเหี่ยว
ไถหน้าไม่ทันได้แล้ว
กลัวมันเหี่ยวเลยเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เมื่อเช้านี้ ยายถอนคนเดียวเนาะ ได้ ประมาณห้าสิบหกสิบมัด
มันโยมไว้ได้ฮะนะ
เอาไปแช่น้ำไว้ตรงนู้นแล้ว ถ้าเอาลงตรงสระนี่ครับ เอฟ ซี ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปลากินหมด
หมดมาแล้วเห็นแล้วลง
เพราะว่ามันเป็นปลากินพืชเนาะ เป็นตรงสระ ปลาตะเพียน ปลานิล
ขึ้นไปเพื่อพระธาตุดำลกดำดำน้ำบ่วะ
ดู นะครับ ง่ายเนาะ เอฟ ซี
จริง
ถ้า เอฟ ซี
ง่ายจริงๆ
มาถอนด้วยยิ่งเร็วเนาะ วันหนึ่งอะหมดตะกร้า หมดก้านี่แหละ นี่มีแต่รอยน้องหมาเนาะมาลงนะครับ เอฟ ซี
แค่อืม
น้องหมามาลงก้า ครับ กานี่ครับ ยายเป็นคนหวานเองนะครับ หวานก้าเลยครับ เอฟ ซี ให้ผมลงไปถอนช่วยดีกว่า ผมลงถอนช่วยนี่ครับ เอฟ ซี เร็วเนาะ ผมว่า เห็นไหมครับ เอฟ ซี ง่ายเนาะ ถ้า ถอนเอาจริงๆนี่ครับ จะได้เยอะ ทำเป็นเล่น ทำเล่นนะครับนี่ ที่นายังปรับไม่ได้ไถไม่ได้นะครับ โอ้ โอ้ ดู ดู ลมพัดไปข้าวนะครับ เอฟ ซี นี่ เป็นคลื่นไปเลยเนาะ นู่นนู่นนู่น โอ้เจ๋ว ยายก็ ถอนอยู่คนเดียวเนาะ เดี๋ยวผมก็ลงไปดูช่างพงก่อน กำลังจะลงไป
เดี๋ยวเอาลูกก็ได้มันว่า ว่ามัน ปรับหน้าไม่ได้อันใดนะ มันสูงน้ำมันอยู่มองอยู่
บัวปานอีกสองคันสองหื้อ
คนว่า ปานไว้เสียก่อนกั้นไว้เสียก่อน ให้น้ำไปโถเสียก่อนจะเอาลงเอาลง
นะครับ มา
เออนี่ก็สูงแม่นหัวโคโคนี่ก็
มา ดูกัน ส่วนช่างพงก็ขับรถไถลงไป
ที่จอมมาแล้วมันมาได้เลย
ขับรถไถนะครับ
มันก็กินแล้วเนี่ย
ลงไปอยู่ ปรับที่นาใหม่นะครับ สูงด้านหนึ่ง ต่ำด้านหนึ่ง ต้องได้สูบน้ำใส่เนาะ เพราะว่า มันแห้งแล้ว ฝนก็ไม่ตกใส่ อ่าครับก็ไป ช่างพงลงไปแล้วนะครับพี่ซี
ว้าวจะดำบนมันขัด
ครับไป
บนมันแคบมันดำก้อน
อืม มัดเสร็จก็จะเอาลงมาแช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับพี่ซี
เขียวดีนะ
นี่ครับ
ราคาฮะ
แช่น้ำไว้ ไป น้ำตรงสระนั้นก็ โอ้แห้งลงประมาณ ยี่สิบเซนเนาะ น้ำนี่ครับ น้ำตรงสระ นี่
ได้เขียนให้นี่หรือเปล่าวะ
นี่คือร่มกันแดด เอามาทำ แบบใหม่รุ่นใหม่ นะครับ เอฟ ซี อ่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ